ปรับให้อะ
ไปแล้วนะ
ไม่จะเอาชุบน้องไอ้ชุบน้องให้
ไม่มีพี่ไม่มี
เล่นโซนไหนเล่นโซนไหนจะบอก
อะไร
ละละละเอานะเอานะเอานะ
เพิ่งเอามาจาก
ไปตั้งรับหน่อยเดี๋ยว
ในไฟใคร
ขออย่างเดียวเลย ขอไม่ให้มันหนีอ่ะเป็นไฟใหญ่เมื่อวาน
ฝั่งเข้าเมืองเนี่ย
นั่นแหละครั้งนี้
เป็นงั้นคือมันเลยอ่ะเมื่อวานอย่างมันเลยตรงไฟหน้าคุกอ่ะ
เออมันมาก
แต่มันแค่ไฟหน้าคุกนะ
นะแม่งมันมากตีตายบอกโจ๊กกักศพกักศพแม่งไม่กูเล่นเลยเฮีย
ไม่ มันก็ต้องมีคนเสียสละ
เออแม่งตีกันมันเลยจีแม่งบอกเอาศพไปหน่อยเอาศพไปหน่อย
ไม่มีใครอุ้มเลย
เออชุบเพื่อนนี่กูต้องไปชุบ
สกินมีดแข็ง DMH
ว่ามันน่าจะปั่นโดนรับเพื่อน
แล้วทำไมเขาถึงต้องมาขายกันอย่างนี้ได้เลยวะเป็นของแข่งของแต่ละแก๊งอะทำไมคนอื่นมาขายกันได้วะ
มาแล้วมาแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เตรียมตัวนะเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ
ใครยิงวะยุ้ย
เฮ้ยเราอยู่ข้างหลังก็ได้พี่โจ๊กรถเราไม่ค่อยอำนวยความสะดวกอะไร ไทยคานนี่มันปะหลังบ้านเรา
รู้ว่ามีคนยิงเราอะไร skin มันขึ้นบนหัว
อ๋อ skin มัน bug พี่โจ๊ก skin มัน bug
ถอยมาหลังสุดได้ป่ะถอยมาหลังสุด
ถอยไปข้างหลังนะถอยไปข้างหลังนะ รถเราไปอยู่โซนข้างหลังเลย ถ้าหลุดเดี๋ยวซวย
ตัวมาออกแล้วมันแถวโน้
เม็ดหน้าโรงพยาบาลไม่ใส่เลยซ้ำไป
ใส่นาโนแล้ว
FC เราที่ของเขาพี่
ลงครบโรงพยาบาลเลยลงเลยลงเลย ลงไปเลยไปเลยลงไปเลย มันไม่ต้องไวดีนะตรงโรงพยาบาลอ่ะ ลงเลยลง
ไฟฟ้าอยู่ปั๊มนะไฟฟ้าอยู่
เรายังไม่ต้องลงนะเราไม่ต้องลงนะมันน้อยอยู่
ค่าเสร็จไม่ต้อง
ไม่ต้องรีบพี่
ค่าเสร็จไม่ต้อง
ฝั่ง EMP เหรอวะ
หนึ่งตรงไอ้ตรงปั๊มตรงนึง
เฮ้ยรถกูไอ้เหี้ย ยิงเพื่อนหน่อย
พี่ตามมาขึ้นรถผมฟื้น
มันตกนะมันตกตรงมึงยัดมาเขายิงดีได้ตรงอีกหนึ่งเนี่ยมันตกเรื่อยๆ
ไม่มีใครซ้ำวะอ๋อนี่
โอ้
เรียบร้อยน้อง EMP
อ้าววาง EMP ก็ลงไปนัวดิครับรออะไรอะ
ตายมาฟื้นพี่ตาม
บ้านอยู่ฝั่งเมืองบ้านอยู่ฝั่งเมืองไม่ต้องเอาศพไป
ศพมันไปดึงศพมันไปดึงศพมันไปมันตายดึงศพไปเอาศพมัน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 ไปชีวิตเดียวชีวิตเดียวเพื่อนขอชีวิตเดียวขอชีวิตเดียว
เฮ้ยมันยิงฟรีนะข้างบนอ่ะบนแถวตึก
ดึงศพดิดึงศพ
ปั๊มอ่ะหลังปั๊มอ่ะหลังปั๊มอ่ะหลังปั๊มนะ
ตัวที่งานมันล้มแล้วนะ
เฉยเฉยเฉยเพื่อนเฉยเฉยเฉยเพื่อน
เอาศพลงมาเลยเอาศพแบบเลย
เดี๋ยวกูไล่สุด และกูไล่สุด
หน่อยพี่ข้างหลังพี่
มาชุบมาชุบมาชุบ
โอเค นี่ผมใส่นาโนไว้ที่เลข7ป่าวะอุ้ยชิบหายเลยมันเยอะจังวะ ทำไมมันเยอะจังอะ
เฮ้ยยิงขัดกลางไฟหน่อยยิงขัดกลางไฟหน่อยเพื่อนเรา
ไอ้จุ้งหลังจุ้งหลังจุ้งหลัง โอ้ย โอ้โหพ่อมึงเล่นสนับ เอ้ยเอ้ยโอ้กูตายโอ้โห สวย
กูชูให้กูชูให้กูชูให้
อ้าวตีเรามาเดี่ยวกันดีกว่าผู้
แม่งเอาสนับมาจับ
ปืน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 
เฮียแล้วเสียงเฮียแล้วมึงพูดดิปั๊บพูดดิพูดดิไอ้เฮียเสียงเฮียมึงนะมึงโดนคือละไอ้ปั๊บไอ้กระจอก
คุยเสียงดังไม่ได้เหรอ
คุยแล้วคุยแล้วคุยแล้ว ไอ้ตัวปี
เบรกชุบไปน้องชาย
ไอ้เพือกไอ้เพือกไอ้พวกไอ้เพือก ทำเฮียอะไรมึงทำเฮียอะไร
โอ้แดงเยอะจัด
ไม่มึงทำเฮียอะไรมึงไม่ชูเพื่อนน่ะ ดูเรื่อง
เออเล่นไปก่อน โอ้โหทำไมแดงเต็มเลยล่ะครับพี่ทำไมเป็นงี้ล่ะ
เรื่องกูพอย ไม่ต้องเปิดก่อน หวานจริง
สีแดงเต็มเลย
หวานเจี๊ยบครับพี่ปื๊ด
พูดดิพูดดิพูดดิ เฮียพูดดิ
รีวออีกรีวออีกรีวออีกรีวอ
รีวอรีวอมึงรีวอมึงรีวอ
รีวอถือปืนพี่หวานพี่หวานพี่หวานเปลี่ยนไม้หน่อยเปลี่ยนไม้หน่อยเปลี่ยนไม้หน่อยเปลี่ยนไม้เปลี่ยนไม้คนนึงเปลี่ยนไม้คนนึงเปลี่ยนไม้คนนึงกูจะยิงให้เปลี่ยนไม้เปลี่ยนไม้เปลี่ยนไม้ ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์เปลี่ยนไม้หน่อยแบงค์น้องเปลี่ยนไม้หน่อยเล่นกับพี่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 
สวย
ฮะ
เบทำปะ เอาตานี้
อะไรตายได้ไงอ่ะ เลือดยังไม่หมดเลยนะ
พูดดิพูดดิพูดดิ
อะไรอะกอบกูก็เด้งอ่ะ
สวยสวยไอ้เควสซื้อเข้าบอลไกลๆเควสบอสซื้อเข้าบอลไกลๆไอ้ใครวะ
โอ้มันเยอะว่ะ
ฮัลโหลเพื่อน
มีกี่ศพเนี่ย
ฮัลโหลเพื่อนพวกมีเสียงในเพื่อน ฮัลโหล พวกเงียบพวกเงียบวันนี้พวกเงียบวันนี้พวก แล้วมึงไม่ไหวแล้วมึง
2121หวานเจี๊ยบ
เฮ้ยเราลงไปไปเอาเราลงไปหน่อยกดผิดที่อ่ะ
ไม่มีใครอ่ะ เจอหรือเปล่า เจอป่ะขอพูดมาหน่อยได้ไหมเจอไหมเจอไหมนี่ ไม่พี่ ศพไหนอ่ะ
เปาที่กูเปาเปา
ไหนเพื่อนมึงอยู่ไหนนี่
เปาเปาเปานี่กูอยู่หลังมึงเนี่ยเพื่อนอะเดี๋ยวไปกับกู
เมเจอร์เหรอ
ไม่รู้มันไอ้เหี้ยเนี่ยอย่างโง่เลย
เพื่อน
โอ้โดนว่ะโดนว่ะ
มีใช่ปะ เออใจเย็นใจเย็น
เจนะเจนะเซ็ตลงเซ็ตรถอะไรให้พร้อมนะเซ็ตลงเซ็ตรถอะไรให้พร้อม
ดูจากเกมเรามีสิทธิ์แพ้นะครับถ้าออก50 60นานมาเวคิดคำนวณ
ไม่มีรถไม่มีรถ
ครับเฮีย
ไปเผา
ต้องรีบเลยเว้ยต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว
ไอคอนเนอร์มาดูฮอมาปะ
ต้องรีบแล้ว
เฮียนาโจ๊กเกอร์เฮียนาทุเรศ
โอ้ยเอ้ยเอ้ยมาด่าพี่โจ๊กกู มาด่าพี่โจ๊กกูตลอ53คนครับ เอาเลย
เรามี
ตลออีกมีเพื่อนกูอีก มันจะอุ้มเอ๋อสกิเขียกันเฉียวอะ
เดี๋ยวพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งห่อเลยก็ได้แพ้ห่อได้ห่อเลย
แล้วมึงไปเบิกรถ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 ไปเบิก
อย่ายิง
ไปเบิกรถ
มีถุงห่อไหมมีถุงห่อไหมห่อให้หน่อย
มาดิบูมมาดิบูมวิ่งบนมา มีห่อ
เอ้ยเอาศพมันดิเอาศพมันดิเอาศพมันดิศพหนึ่งเดี๋ยวกูออกไปก่อน
มีใครว่างหมดเลยแหละ
ในไฟหน้าโรงพยาบาลปืนเราโดน EMP เหรอคอนโดทำไมผมไม่เห็นปืนวนเราเลยวะ
ไอคอนเนอร์
เหลือศพฟังกูเหลือศพใครไม่ห่อ
วิ่งไปเอาทิ้งศพไว้แล้วก็ไป
ปืนเราโดน EMP ป่ะคอนโดไฟหน้าโรงพยาบาล
เพื่อนมีใครไม่ห่อ
เออจ้ากันหน่อยเพื่อนอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงตลอดนะไม่ได้เฮียแต่มันเอา
เนี่ยศพมันยังเหลือหนึ่งศพอยู่ อีกศพหนึ่งเนี่ย
ทำไมมันไม่ค่อยลมเลยวะกลางไฟผมแบบผมเห็นมันเหมือนโดนกลืนแต่ตอนแรกเลยมันเยอะชิบหายเลย
เอาศพให้หมดดิ
พี่มีใครเอากล่องส้มให้ได้ป่ะผมไม่มีกล่องส้ม
มาเรียกอะไรน้องมานี่มานี่ไปดีเลยน้อง
มาทางไหนวะ
419 419 419 419 419
ที่มีหมดอะให้หมดตัวเลย
โดนตามตะกอทันแน่แพ้ไฟเอากับตามมาดิครับ
นี่อันนี้กูเดี๋ยวกูเอ้สวย
สวยสวยเจสซี่สวยเจสซี่
มันวาง EMP ปืนมันนอกเล่นยากอ๋อแต่ก็ใช่แต่เพราะว่ามันมีที่เล่นปืนมันมีที่เล่นไม่ค่อยเยอะ
มันตาม
ไอ้ยาอย่าเพิ่งเอาพร้อมเพื่อนเอาพร้อมเพื่อนเอาพร้อมเพื่อน
ขอตอรอซาเวียมาหน่อยมันทีวะ
หนึ่งสองสาม
ยังพี่ยัง